หมวดคะ นี่เบาะแสพี่ชายฉันบ้างไหมคะ
ยังไม่มีเบาะแสของคุณโอ๊ตเลยค่ะคุณนา แต่ทางตำรวจก็พยายามเร่งหาตัวคุณโอ๊ตอย่างสุดความสามารถแล้วนะคะ
แต่นี่พี่โอ๊ตก็หายตัวไปเป็นเดือนแล้วนะคะ จนป่านนี้แล้ว ยังไม่ได้เบาะแสอะไรอีกเหรอคะ
ฉันเองก็สืบหาทั่วเชียงใหม่แล้วนะคะ
ฉันกลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีกับพี่ชายฉันนะคะ ฉันฝากหมวดด้วยนะคะ ฉันเป็นห่วงพี่ชายฉันมากๆเลยอะค่ะ พี่โอ๊ต ฮัลโหลพี่โอ๊ต นี่พี่หายไปไหนมาเป็นเดือนนะ พี่รู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงพี่อะให้ฉันไปรับพี่กลับมาไหม
ใจเย็นใจเย็นเยนะ แกไม่ต้องห่วงฉันหรอก ฉันอยู่ในที่ที่ฉันมีความสุขมากๆ
แล้วพี่อยู่ที่ไหนอะ
แกไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันอยู่ที่ไหนอะแล้วก็ไม่ต้องมารับฉันด้วย ถึงเวลาเดี๋ยวฉันกลับไปหาแกเอง
พี่หมายความว่ายังไงอะพี่โอ๊ต ฮัลโหล ฮัลโหล พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต พี่ชายฉันไม่ยอมบอกเลยอะค่ะ ว่าเขาอยู่ที่ไหน ฉันควรต้องทำยังไงต่อคะหมวด คือฉันอยากเจอพี่ชายฉันนะคะ ฉันอยากไปรับเขากลับบ้าน
ใจเย็นก่อนนะคะคุณนา ตอนนี้อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าคุณโอ๊ตยังมีชีวิตอยู่ ฉันรู้แล้วค่ะว่าจะตามหาคุณโอ๊ตได้ยังไง
โอ้ยพี่โอ๊ต เล่นเป็นเด็กไปได้ทำไมกับไม่เคยเล่นน้ำในคลองงั้นแหละ
ก็ใช่อะสิดาว ตั้งแต่เกิดมาพี่ยังไม่เคยเล่นน้ำในคลองเลยนะ นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย ดาวไม่ลงมาเล่นน้ำกับพี่เหรอ
ไม่เอาอ่ะหนูอยากเปียก
มาเถอะนะ
ไม่เอา
ไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหม
พี่โอ๊ตไม่เอา
ไปไหน ไปไหนหนีไปไหน
หนีไปไหน พี่โอ๊ตหนูเปียก
จะหนีไปไหน
พี่โอ๊ตหนูเปียกหมดแล้วเนี่ย
ฮะ อยากหนีนักใช่ไหม
มานี่เลยหนูไปสระผมให้มานี่มาเร็ว
โอ้ยเบาเลยสิหัวคนน่ะ
โอ้ยทรายเต็มหัวไปหมดเลยพี่โอ๊ต
จักรจี
ไปอยู่นิ่งๆสิ ล้างหน้าก่อน เริ่มจะล้างให้
เดี๋ยว สบู่กับแชมพูเนี่ยนะ
ล้างมือแล้ว
โอ้โห
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตทำไมตรงนั้นเนี่ย
โอ้ ไม่ได้นอน จะโดดน้ำลงคลอง โดดมาตรงนี้ได้ไงครับไม่รู้ หัวเราะอยู่นั่นแหละมาช่วยกันดิแสบตา โอ้
พี่โอ๊ต
โอ้
ลุกลุก
โอ้
พี่โอ๊ต ไปพี่โอ๊ตไปโดดน้ำเลยไปเร็วทางนี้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 
คออยู่ไหน คออยู่ไหน มันคออยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปไปพี่โอ๊ต ไปเลย มุดลงไปเลยมุดลงไปเลย หายไปไหน
โอ๊ย ทำไมหมุดมันมาปักอยู่กลางทุ่งกลางนาแบบนี้เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ไม่โดนหรอกแม่ พี่โอ๊ต ใครเหรอคะพี่โอ๊ต
อ๋อ นี่ ยายนา น้องสาวพี่เองอะ
สวัสดีค่ะคุณนา
สวัสดีค่ะ
นี่แกตามหาฉันได้ไง
ฉันก็ตามสัญญาณ GPS จากมือถือของพี่ไง แล้วว่าแต่ ทำไมพี่ถึงอยู่ในสภาพแบบนี้
ไว้ถ้ามีโอกาสดีๆเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง เรื่องมันยาวมากว่าแต่แก มาตามหาฉันทำไมเนี่ย
โอ้พี่โอ๊ต พี่เล่หายออกจากบ้านมาเป็นเดือน ฉันเป็นห่วงพี่มากเลยรู้ไหมฉันติดต่อพี่ก็ติดต่อไม่ได้เลย พี่โอ๊ต เราเหลือกันอยู่แค่สองคนพี่น้องนะ พี่จะทิ้งฉันเหรอ กลับบ้านเราเถอะนะ
ไม่ ฉันไม่กลับ ฉันอยู่ที่นี่ฉันก็มีความสุขดีแล้ว
แล้ว บริษัทล่ะใครจะดูแล
ก็แกไง แกเป็นน้องสาวคนเดียวของฉัน ฉันยกบริษัทให้แกเป็นคนดูแล
หมายความว่าไง นี่ พี่จะไม่กลับบ้านเราอีกแล้วเหรอ
ใช่ ฉันไม่กลับ ฉันจะอยู่ที่นี่ อยู่กับคนที่ฉันรัก อ๋อ ฉันลืมแนะนำไป นี่ดาว ภรรยาฉันเอง ฉันขอบใจแกมากนะนาที่แกเป็นห่วงฉัน ฉันว่าฉันเจอชีวิตที่ฉันต้องการแล้วล่ะ ชีวิตที่สงบสุข ชีวิตที่มีแต่ความสุข ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องปั้นหน้าเพื่อเข้าสังคม ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่วุ่นวาย นี่แหละ ชีวิตที่ฉันตามหา
ในเมื่อพี่ตัดสินใจแบบนี้ ฉันก็เคารพการตัดสินใจของพี่ แค่ฉันได้เห็นพี่ยังมีชีวิตอยู่ ได้เห็นพี่มีความสุข ฉันก็มีความสุขแล้วแหละ ฉันฝากดูแลพี่ชายฉันด้วยนะคะพี่สะใภ้
ได้ค่ะคุณนา
พี่โอ๊ต ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ว่างๆ พี่ก็พาพี่สะใภ้ไปเที่ยวที่บ้านบ้างสิ ฉันคิดถึง
แกก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ฝากดูแลบริษัทด้วย แล้วถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรเนี่ย แกก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อ
โอเคค่ะ งั้น ฉันลานะคะ สวัสดีค่ะ
พี่โอ๊ต พี่แน่ใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าพี่จะยอมทิ้งชีวิตที่สุขสบาย แล้วมาใช้ชีวิตแบบชาวไร่ชาวสวนอยู่กับหนู
พี่แน่ใจ พี่เบื่อกับการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมจอมปลอม สังคมที่คบกันแค่ผลประโยชน์ สังคมที่หาความจริงใจกันแทบไม่มี พี่อาจจะมีชีวิตที่สุขสบายก็จริง แต่ดาวเชื่อไหม ว่าพี่ไม่เคยมีความสุขเลย แต่พอพี่ได้มาอยู่ที่นี่ ได้มาอยู่กับดาว พี่กลับเห็นความสุขที่แท้จริง พี่ได้อยู่กับดาวที่นี่ พี่มีความสุขมากๆเลยรู้ไหม
ขอบคุณมากนะคะพี่โอ๊ต หนูก็มีความสุขค่ะ ที่ได้อยู่กับพี่
พี่ตั้งใจว่าจะเอาเงินมาลงทุนทำสวนผลไม้กับดาวที่นี่ ที่ที่สงบสุข ที่ที่ไม่วุ่นวาย ที่ที่มีแต่ความสุข นี่แหละ ชีวิตที่พี่ตามหา ความสุขของคนเรามันต่างกัน เรามีความสุขในแบบของเรา คนอื่นก็มีความสุขในแบบของเขา เพราะความต้องการในชีวิตมันต่างกัน เลือกทางเดินของชีวิตในแบบที่เราต้องการ
เฮ้ยมึงทำอะไรเมียกูวะ
ใครวะ
หนูนะ ในคุณบอกว่าคุณมาวิ่งออกกำลังกายไง อ๋อที่แท้ก็มาทำอย่างว่ากับผู้ชายเนี่ยนะ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นนะไทย ฉันแค่ก้มแกะเชือกรองเท้าเฉยๆอะ
เหรอ คุณคิดว่าผมโง่เหรอ ผมเห็นเต็มสองตาผม แถมมันยังจุ๊บคุณก่อนออกไปอีก มีชู้คุณเลิกกันเถอะ
ไม่ใช่นะไทย คุณฟังฉันก่อนสิไทย มันไม่ใช่อย่างนั้นไงไทย คุณเข้าใจผิดฉันอยู่นะไทย ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้จักเขาอะฟังฉันก่อนสิไทย ไทย ไทย โอ๊ย
ไทย นี่
เป็นไงบ้างได้รูปไหม
ได้ทั้งรูปทั้งคลิปเลยแหละ
เสร็จคุณแน่ ที่รัก ผมได้หลักฐานมาแล้วนะ ผมจะฟ้องหย่ามัน ข้อหามีชู้ ทีนี้แหละ ทรัพย์สมบัติทุกอย่างเนี่ย ก็จะตกเป็นของผมแค่คนเดียว
ที่รักคะ ฉันว่าหลักฐานแค่เนี้ยยังเอาผิดเมียคุณไม่ได้หรอก คุณต้องหาเพิ่ม
ได้ ฮัลโหล ฉันมีงานให้แกทำหน่อย เจอกัน อ้าวหนูนะ กลับมาแล้วเหรอ นั่งก่อนสิ คือ เรื่องเมื่อกี้เนี่ย ผมขอโทษนะ ที่ผมพูดแรงๆใส่คุณน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ ฉันเข้าใจนะคะ
คุณกลับมาเหนื่อยๆเนี่ย ดื่มน้ำก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ ทำไม วันนี้คุณใจดีกับฉันจังเลยคะ
ก็ผมรักคุณไง
ฉัน รู้สึกปวดหัวค่ะ
ถ้าง่วงก็หลับเลยนะ ไอพิมพ์ออกมาแล้ว ที่เหลือก็แค่ตามแผนไว้
งานถนัดเลยทีเนี้ย
หลักฐานอยู่ในนี้หมดแล้วครับ คุณทนาย
หลักฐานทั้งหมดเพียงพอที่จะฟ้องหย่า คู่สามีภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจ อีกฝ่ายสามารถฟ้องร้องได้ค่ะ ถ้าคุณไทยฟ้องคุณหนูนา คุณหนูนาจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ
ไม่จริงนะคะคุณทนาย ฉันไม่ได้นอกใจสามีฉันนะคะ ฉันโดนจัดฉากค่ะ สามีฉัน เขาจัดฉากทุกอย่างขึ้นมา แอบถ่ายคลิปของฉันเพื่อฟ้องหย่าฉัน ฉันไม่ได้มีชู้นะคะ
นี่หนูนะ คุณพูดอะไรเนี่ย หลักฐานทั้งหมดมันก็อยู่ในนี้แล้ว คุณยังไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอ แถมยังมาแถว่าผมใส่ร้ายคุณ ไหนอะหลักฐาน
นี่ไงคะหลักฐาน
อีกไม่นานแล้วนะลูกปลา เราสองคนเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยสักที
ฉันรับรองคุณชนะการฟ้องหย่าครั้งนี้แน่
ไปเจอกันนะ
คิดว่าฉันจะรู้ไม่ทันแผนการของพวกแกสองคนใช่ไหม ว่าไงล่ะคะคุณทนาย ทีนี้ ฟ้องหย่าฉันสิคะ
หนูนะ ผมขอโทษนะ
หุบปาก ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันฟ้องหย่าพวกแกสองคนแน่ คุณทรยศหักหลังฉัน เงินแม้แต่สลึงเดียวคุณจะไม่ได้จากฉันแน่ ส่วนคุณทนาย ฉันจะฟ้องคุณข้อหาเป็นชู้กับสามีฉัน และยังช่วยกันวางแผนเพื่อใส่ร้ายฉัน ทีนี้เนี่ย คุณโดนยึดใบประกอบวิชาชีพแน่
คุณหนูนะคะ ฉันขอโทษนะคะ อย่าฟ้องฉันเลยนะคะ มันเป็นอาชีพเดียวที่ฉันทำมาหาเลี้ยงครอบครัว ฉันขอโทษค่ะ
ใช่หนูนะ ยกโทษให้ผมนะ ผมสัญญาว่า ผมจะยอมความแต่โดยดี อย่าฟ้องผมเลยนะ ผมไม่อยากมีคดีติดตัวหนูนะ
ช่วยไม่ได้ ฉันไม่เคยคิดร้ายกับใครก่อน พวกแกสองตัวเนี่ยทำตัวเองทั้งนั้น โชคดีนะคะ
หนูนะฟังผมก่อนสิหนูนะผมอธิบายได้แล้วนะเรื่องนี้หนูนะหนูนะ โถ่เอ้ย ไหนล่ะหลักฐานครบของคุณเนี่ยฮะ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะ
เ
ฮัลโหล
คุณเป็นใคร
คนในคลิปที่ผมส่งไปให้คุณเนี่ย สามีคุณใช่ไหมครับ
คุณต้องการอะไรคะ
สามีของคุณเนี่ยก็เป็นคนมีชื่อเสียงในสังคมนะ คุณลองนึกดูนะ ถ้าคลิปที่ผมส่งให้คุณเนี่ย มันหลุดออกไป มันจะเกิดอะไรขึ้น
คุณก็บอกมาสิว่าคุณจะเอายังไง
ผมต้องการเจอคุณตอนนี้เลย
ฉันไม่เคยรู้จักคุณ แล้วฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าถ้าฉันไปเจอคุณแล้วฉันจะปลอดภัยอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะ ถ้าคุณไม่มั่นใจเนี่ย เราเจอกันที่บ้านคุณก็ได้
ก็ได้
สวัสดีครับคุณผู้หญิง ดูๆไปแล้วเนี่ยคุณก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เข้าเรื่องเลยดีกว่า คุณต้องการเท่าไหร่ว่ามา
ใจเย็นๆสิครับคุณผู้หญิง ผมไม่ได้ต้องการเงิน
แล้วคุณต้องการอะไรล่ะ
คือผู้หญิงที่คุณเห็นในคลิปอะ ภรรยาของผมเองครับ ผมแค่ต้องการจะสั่งสอนไอ้สองคนนั้น คุณแค่ทำตามที่ผมบอกก็พอ
คุณก็ต้องบอกฉันมาก่อนสิ ว่าคุณคิดจะทำอะไร
คุณไว้ใจผมเถอะนะ เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย คุณก็จะรู้เอง แต่ผมรับรองได้เลยนะว่างานเนี้ย สนุกแน่
แต่ฉันขอเตือนคุณไว้เลยนะ ถ้าคุณทำให้ฉันเสียชื่อเสียงแล้วก็ ไม่ว่าจะต้องเสียเงินเยอะแค่ไหน ฉันตามล่าคุณแน่
คงจะมันน่าดูเลยนะครับท่านประธาน
เฮ้ย แมนนี่ คุณมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ฉันก็มาตั้งแต่ที่พวกแกสองคนเริ่มบรรเลงเพลงรักกัน ทุกคนครับ ดูสิครับ ท่านประธานที่น่าเคารพของทุกคน กับภรรยา สุดที่รักของผม เขาแอบมาทำอะไรกันลับหลังพวกเรา
ทุเรศว่ะ เสียแรงที่อุตส่าห์เคารพนับถือ
ใช่
แกออกไปทั้งหมดเลยนะ ฉันจะไล่พวกแกออกคอยดูออกไปสิ
ไปแล้วค่ะไปสิไอ้ไทย
ไม่ต้องมีใครไปไหนทั้งนั้นแหละ
คุณเจน พี่แมนคะคือว่าที่พี่แมนเห็นนี่มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะคือ ท่านประธานเขาข่มขืนฉันนะพี่เขาบังคับฉันอะคุณเจนคะคือฉันโดนบังคับอะค่ะ
บังคับงั้นเหรอหนูนา นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะ เขาคงใช้เงินบังคับเธอสิ ผู้หญิงหน้าเงินอย่างเธอเนี่ย แค่เขาโยนเศษเงินให้เนี่ยเธอก็พร้อมที่จะอ้าขาให้เขาแล้ว หนูนา ฉันว่าเราสองคนหย่ากันเถอะนะ ผมลบคลิปให้แล้วนะ ส่วนคุณเนี่ย จะทนอยู่กับผู้ชายแบบนี้ต่อ หรือจะไปมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าคิดเอาเองนะ
แมนนี่ แมนคุณทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะแมน แมนรอก่อน
คุณฟังผมอธิบายก่อนนะเจน
ภาพชัดขนาดนี้คุณจะอธิบายอะไรอีก
ผู้หญิงคนอื่นผมก็แค่เล่นๆ คุณยังไม่ชินอีกเหรอเจน
คุณจะให้ฉันชินอย่างนั้นเหรอบอส ที่ผ่านมาที่ฉันไม่พูดไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกนะ ที่ฉันไม่พูด ก็เพราะว่าฉันเป็นห่วงชื่อเสียงของคุณ ไม่อยากให้คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนไม่ดีแล้วคุณล่ะ คุณเคยเป็นห่วงความรู้สึกของฉันบ้างไหม
คุณก็แค่ทำเฉยๆเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาไม่ได้เหรอเจน
คุณมันเห็นแก่ตัว มากๆไม่รู้จักพอแบบเนี้ย ฉันว่าเราหย่ากันเถอะ
อย่างั้นเหรอ คนอย่างคุณเนี่ยถ้าไม่มีผมอ่ะ จะอยู่รอดยังไง
คุณไม่ต้องห่วงฉันหรอก คุณห่วงตัวคุณเองเถอะ ฉันจะเอาคลิปนี้ไปฟ้องหย่าคุณ ทีนี้คุณหมดตัวแน่
เอาเลย
คุณไม่ต้องท้าฉันหรอกค่ะ ฉันทำแน่ ไว้เจอกันที่ศาลนะคะ
โถ่
แมนฟังฉันก่อนแมนแมนจะขอร้องว่าแมนนะแมนแมนแมน แมนกลับมาหาฉันก่อนแมน